สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคส พาโชคคนเดิม ลุงสพารวยนะครับเมื่อนี้พศกามาพบกับพี่กับน้องแต่เศร้านะครับเมื่อนี้ ก็มีแนวทางรัฐบาลไทยนะครับของอาจารย์ดังเชียงใหม่นะครับเพิ่นก็เพิ่งให้มานะครับ แต่ว่าอาจารย์เพิ่นบอกว่าตัวเลขเฮ็ดไว้โดนแล้วว่าซั่นครับเฮ็ดไว้โดนแล้ว แต่บ่มีโอกาส ได้คุยกับทางพศว่าซั่นก็เลยบ่ทันได้ส่งมาให้ว่าซั่น บาดนี้ เพิ่นก็ส่งมาให้แล้วครับท่านผู้ชมครับ คืองวดวันที่1เมษายน 2568 นี่แหละครับ งวดที่ผ่านมากะหลุดว่าซั่นอาจารย์เพิ่นว่าเอ้าตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดนะครับ แต่งวดก่อนๆพุ่นก็เคยเข้าบนล่างบนล่างมาเรื่อยๆนะครับ จนเพิ่นตัดสินใจส่งแนวทางมาให้พศนะครับ แต่งวดนี้ อาจารย์เพิ่นบอกว่าก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อตัวเลขบางครั้งอาจสิไปตรงกับ หลายๆสำนักหลายๆอาจารย์เพิ่นว่าซั่น แต่ว่าอาจารย์เพิ่นก็บอกว่ารับรอง 100% คือบ่ได้ไปเอา แนวทางของอาจารย์เพิ่นมาว่าซั่น จริงๆแล้วก็ตัวเลขมันก็มีสิทธิ์ที่สิไปตรงกันได้ว่าซั่นเพิ่นว่า เนาะก็บ่เป็นหยังนะครับ แต่ละคนแต่ละอาจารย์เพิ่นคำนวณออกมาได้ตรงกันแห้งดีเนาะพี่น้องเฮา ที่ได้ประหยัดลงนะครับ ได้ตรงกันยิ่งดี แต่ที่สำคัญก็คือ มักสิอันนะครับ ที่สำคัญคือมักสิอัน เพราะฉะนั้นก็ พี่น้องก็ลองไป พิจารณาเบิ้งนะครับ ฝากพี่ฝากน้องเข้าไปพิจารณาเบิ้งเด้ออันนี้อาจารย์เพิ่นก็ว่าฝากไว้เบิ้ง วันนี้ครับ มันบ่มาอีก ก็สิพักสักระยะหนึ่งว่าซั่นอาจารย์เพิ่นว่า อันนี้เท่าที่คุยกันเนาะครับ ก็พอดี เพิ่นก็บอกว่าเอาเฮ็ดไว้แล้วพอซอไป ออกคลิปไปโลกเฮ็ดคลิปให้แน่ว่าซั่นก็เลยได้เมื่อนี้ถือโอกาสมาพบพี่พบน้องเอาแนวทางของอาจารย์ดังเพิ่นมาฝากนะครับ เอา ให้พี่น้องเอาไป พิจารณาเบิ่งเอาเขียนหัวข้อเลยครับท่านผู้ชมครับ เขียนหัวข้อไว้เลยนะครับ อ.ดังเชียงใหม่นะครับ มาไกลอยู่นะครับ1 เมษายน 68นะครับ เด่นนะครับ เลขเด่นมี4มี7มี1นะครับ วิ่งรูดไปที่7นะครับ วิ่งรูดไปที่7พี่น้องเขียนไว้เลยนะครับ วิ่ง7นะครับ หรือว่า4หรือ1ถ้าพี่น้องมักก็เอาไปวิ่งไปรูดได้ครับ ตัวใดตัวหนึ่งในหันมาแน่นอนครับ1ใน3ตัวมาแน่นอนว่าสันอาจารย์เพิ่นว่านะครับ แต่จริงๆแล้วก็ มันก็บ่มีอีหยังที่แน่นอนนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ อะไรอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นก็ ให้พิจารณาเบิ่งเอานะครับท่านผู้ชมครับถ้ามักถ้าชอบตามอาจารย์เพิ่นตัวใดตัวหนึ่งเพิ่นบอกว่า1ใน3ตัวนี่ มาแน่นอน1ตัวนะครับ ส่วนที่อยู่ตำแหน่งใด อาจารย์เพิ่นก็บ่ฮู้คือกันนะครับแต่ว่าตัวเลขที่เพิ่นจับมานี่ อาจารย์เพิ่นว่า หาก็บอกพี่บอกน้องในเด้อมันจับมาได้หลายตัว มันก็มีเด่นหาอีกตัวนึงแต่ว่าเพิ่นบ่มาว่างเพราะว่า มันสิเลขเด่นมันสิหลายตัวว่าซั่นเพิ่นว่า จับมาได้จังสี่เพิ่นก็เลยมา แยกจับคู่ออกมาให้ตามนี่แหละพี่น้องพิจารณาเบิ่งนะครับนะ จับคู่2ตัวนะครับจับคู่2ตัวมีเก้าคู่เก้าหางนะครับ3ตัวมีหางเดียวนะครับ เขียนตามเด้อพี่น้อง FC เฮาเขียนตามนะครับ จับคู่2ตัว มี47 49 55 53 56 73 71 15และ16นะครับ เอาพี่น้องก็ ฟังอีกทีหนึ่งครับฟังซ้ำอีกนะครับเพราะว่าบางท่านอาจจะ บ่ทันนะครับ เลขเด่นเด่น4เด่น7เด่น1วิ่งรูดไปที่7นะครับ วิ่งรูดไปที่7นะครับ จับคู่ มี9คู่9หางครับจับคู่2ตัวมี9คู่9หางนะครับ มี47 49 55 53 56 73 71 15 16นะครับ3ตัวมีชุดเดียวหางเดียวนะครับ573ตัวเดียวโคโลนะครับ ตัวเดียวโคโล3ตัวนี่ก็ตัดเลนน้ำเด้อพี่น้อง แต่ตัดออกมาก็จะมี57 53นะครับ และ73นะครับอยู่ในนี้บ่เห็นมี75นะครับอาจารย์เพิ่นบ่ได้ จับมาแต่ว่าเฮาตัดเอาก็ได้ครับ5775นะครับให้พี่น้องตัดเอาครับ ขันมันตัดออกมาก็สิเป็น10หางนะครับ อ่ะตัวเน้นตัวหนักนะครับ อาจารย์เพิ่นก็เน้นไปที่73กับ15นะครับ73กับ15ส่วน3ตัวก็มีหางเดียวนะครับ573นะครับ ก็ฝากพี่ฝากน้องเข้าไป ฝากพี่น้องเข้าไปพิจารณาเบิ้งนะครับบ่แน่นะครับ แต่ว่าตามที่ในความรู้สึกของพศว่าอยู่ในนี่คิดว่าต้องมีมาให้เห็น สักคู่หนึ่งวันไหวเพราะว่า หรือว่าเป็นเจ้าของสอบกุบจักนะครับ ที่จริงพศนี่มักถ้าเป็นให้มักเป็นการส่วนตัวนะครับก็สิมักน้ำเสี้ยนเพิ่นอยู่คือ73นะครับ แล้วก็มี55นี่ก็มักนำเพิ่นอยู่ครับ ส่วน15นี่ก็ ถ้าสิเว้าแล้วก็เป็นเลขสวยคือกันเพราะว่าจริงๆแล้วก็1นี่ก็มาแห้งคือกันนะครับสำหรับงวดนี้นะครับ ตามเลขคำนวณที่หลายๆอาจารย์เพิ่นคำนวณมากก็1ก็มาแห้งคือกันนะครับ แต่ว่าเสียอาจารย์เพิ่นก็จับมาให้ก็มี71กับ15นะครับ หรือว่าพี่น้อง FC เฮาผู้ใดมัก1กับเอา1ไปวิ่งก็ได้ครับเพราะว่าอาจารย์เพิ่นบอกว่า1ใน3ตัวนี่มาแน่นอน1มาแน่นอน1ตัวว่าซั่นเพิ่นว่า3ตัวมาตัวหนึ่งว่าซั่น เอาเดี๋ยวพี่น้องก็พศสิโชว์ตัวเลขให้ เบิ่งแล้วก็สิอ่านให้ฟังนำนะครับ เบิ่งตัวเลขกันเด้อพี่น้อง FC เฮาครับเตรียมแคปเตรียมจดนะครับ เด่น471นะครับวิ่งรูดไปที่7นะครับ วิ่งรูดไปที่7จับคู่มี47 49 55 53 56 73 71แล้วก็15 16 3ตัว573เน้นไปที่73กับ15นะครับ เอาถ่ายคลิปก็ ถ้าพี่น้อง FC ท่านใดมักชอบตามเสี้ยนตามอาจารย์เพิ่น ก็เอาไปพิจารณาเบิ่งครับพศก็สิขออนุญาตลงไว้ที่ตรงนี้แหละครับขอให้พี่ให้น้องเฮา ผู้ใดเห็นคลิปนี้นะครับให้มีโชคมีลาภนำกันเด้อครับให้รวยๆเฮงๆนะครับ ขอให้เลขชุดนี้เป็นเลขโชคลาภให้พี่ให้น้องเฮา พอได้ กินได้ท่านนะครับหรือว่าผู้งบหน่อยทุนหน่อยก็เอาไว้เบิ่งก็ได้นะครับ7315ตามที่อาจารย์เพิ่นเน้นนะครับ ก็ให้โชคๆมั่นๆกันทุกคนทุกท่านเด้อพี่น้อง FC ครับ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์นะครับพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ